มา มื้อนี้ก็สิได้ไปหาเลาะเบิ่งทางพู้นน่ะ ทางไปสวนน้ำ เลี้ยวซ้าย โอ้ จะกินกาแฟบ้านคุณจักหน่อยว่าแหละ โอ้ ตลาดนัดก็เริ่มมาแล้วเด้อเนี่ย
โลละ 120 แต่ว่ามันมีหนังด้วย
มันคอ
มันคอเขาเรียก กิโล 120 ก็ดูซื่อๆ ดอก
ให้เบิ่ง คัน
สิเอาก็ที่
มันเอามาแนะนำ บ่ว่าให้เบิ่งซื่อๆ เราบ่ขายให้
บ่ขาย โลละ 120 ตัวนี้หั่น
เอามาแนะนำ
เอามาแนะนำ เอาบ่ นี่โฆษณาอันใหม่ให้ซื้อมาเอาอันร้อย แต่ว่าตัวนี้มันติดหนังหั่นนะ
เขาเป็นมันคอ
ตัวนี้ติดหนัง แต่ว่าหนักเด้ อันนี้มันบ่คือตัวนั้นเด้ ตัวนั้นเบาเด้
บ่ เอาโลเดียว
เอาโลเดียวเนาะ เอาโลเดียวไปกินเบิ่งเนาะ
เออ บ่กินแล้ว เอาไปขายนี่แหละ
เอามาสองโล
เห็นอยู่นี่
อีกโล อีกร้อยหนึ่ง
เอาไปเอาไป
ค่ากระยาแหละเนาะ
เอาไว้บ่อยู่
เอาไป
เอาฟังอะไรยังอ่ะ เอาฟังว่าได้ดอกอยากจะขายลงนะ เอายังไง
เพราะว่าเฮ็ดมันก็บ่ดีงานมันหลายอย่างเลย
อย่างมันหลายอย่าง ก็ต้องมาเฮ็ดอย่างละพ่อ
เฮ็ดคลิปขอบคุณ เพราะว่ามันฮอด 1,000
โอ้ พันแล้ว ก็เลยดีใจแฮง
อ๋อ คือไวเลยปะ
ขอบคุณฮอดพัน
ปัญหาเจ้าของอัน 100 คลิปก็บ่ได้ ที่ของเจ้า เฮ็ดเป็นท้องที่ของเจ้าของ 1,000 คลิปก็ได้กัน 3 นิ้ว โอ้ย
3 โล 4 จะเอาเท่าไหร่ มีอีกอยู่
3 โล 4 ก็
เออ อันนี้ 120 ใส่ละ ตัวนี้ 120 ตัวนี้ 3 โล 4 เดี๋ยวค่อยคูณเบิ่งก่อน
โอ้ย คิดเอาเลย
600
เอาเครื่องคิดเลข เอาตัวนี้แม่นเด้อ เอาตัวนี้ยืน ตัวแพงบ่เอา
510 บวก 120 บวก 130 30
เดี๋ยวมาเอา ไป บัดนี้ไปต่อ ต่อที่บ้านคูคำ เฮ้ย เอ้า เฮ้ย เดี๋ยวเบิร์ดเนี่ยมาเนี่ย รู้อะไรจอย ฮะ โอ้ย ช่วยไม่ไหวเลยว่ะ ไปเปลี่ยนแล้วฝากกุญแจไว้บ่เนาะ เออ มื้อแลง มื้อแลง มีแต่ขี้ตมแท้ มีบ่น้อยเนาะ โอ้ย จ้างรถเกรด รถเกรดอยู่เด้อตู้เอ้ย บ่เทคอนกรีตนะ ไอ้หนทางมา ตัวมันมุ่นน่ะ แม่ว่าอยู่ว่าตัว ฮะ ตัวมันมุ่นๆ น่ะนะ ตัวมันมุ่นๆ น่ะนะ เอ้า โอ้ย เรื่องอันนี้แล้วนี่ เรื่องอันนี้ กินก่อน กล้วยอันนี้เลย มันจะลอยเรื่องของ
มาฮอดเฮานอนอยู่นี่นะ
โอ้ ลมแฮงบ่ โอ้ย ว่าสิไปหาตัดอ้อย ไปหาตัดอ้อยขายตลาดนัดมื้ออื่น วันนี้ลงมา โอ้ย บ่ไปหัวละ <laughs> ได้บ่ได้เงินแต่มื้ออื่น เดี๋ยวลงไป มื้อนี้ก็ เมื่อกี้บ่ได้ถ่าย <laughs> เอา ได้แล้วถ่านสองกระสอบ เพิ่นแถมอีกกระสอบหนึ่ง อ่ะ บัดนี้ก็สิได้เมือแล้วบัดนี้ ไปแวะไสอีก ติดตามไปนำกันเด้อ ไป ได้ถ่านแล้วบัดนี้ก็สิไปเหลืออีก เข้าในบ้านแล้วบัดนี้
นี่ก็คือถนนสิไปตลาดสดศรีวิไล แล้วก็เดี๋ยวนี้อยู่หน้าที่ว่าการ มื้อนี้เฮาสิไปซื้อปุ๋ยบ้านลุงอ่อนจักหน่อย จัก 2-3 โล สิเอาไปใส่อ้อยสวนข้างบ้าน ไปเบิ่งเพิ่นสิเอาสูตรใดให้
ได้แล้ว ปุ๋ยสูตรหวาน
แล้วเฮาก็สิเข้าไปเอาเนื้อหมูกับป้าแมวที่สั่งเพิ่นไว้เมื่อกี้นี่
น่าจะเอาไปพิษเนาะ จะได้ไปส่ง จะได้ไปส่ง ได้แล้วหมู หมู
หมูราคาถูกเพิ่นว่า แต่ว่าคุณภาพคับแก้ว
แซ่บไปฮะ
แซ่บบ่ตู้ ไม่เอา เอามากินนำนะท่าน เดี๋ยวไปกินนำ โอ้ เฮ็ดหยังนะพ่อตู้
กำลังกินข้าวครับ มาเด้อครับเด้อ กับคอหมูย่างแซ่บแซ่บครับ
เราซื้อมาใส่ดิ คอหมูย่างนี่เป็นตาแซ่บแท้
นี่แหละครับ บ้านเจ๊แมวคนขาย หน้าอำเภอศรีวิไลเนี่ยแหละครับ มาเด้อ
โอ้ บ้านเจ๊แมวหน้าอำเภอว่าติ
ครับผม
หมูราคาถูกบ่
หมูราคาถูกครับ
คุณภาพคับแก้ว
สุดยอดครับ
เอามาเด้อ มาเด้อ พี่น้องเอ้ย พี่น้องไอ้ มาซื้อหมูร้านเจ๊แมว หน้าหยังก็ หน้าอำเภอศรีวิไลเด้อ หมูคุณภาพคับแก้ว สั่งตรงมาจากโรงงานบ่
ครับ
มา มาดิ ได้หมูแล้วก็สิเมือแล้วบัดนี้ ยังสิแวะไสอีก เบิ่ง ยังมีโครงการสิแวะอีกหลายคนอยู่ <laughs> อ้าว ปลอดภัย ไปต่อ เอา มื้อนี้คือได้เลาะกันเนี่ยวะ โอ้ บ่ได้เข้าสวนมื้อนี้ฝนตก เลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่ง โอ้ เดี๋ยวนี้มีแต่ทางยากๆ มีแต่ทางยากๆ จำไม่เฮ็ด จำไม่รับเลย มีโอกาสก็รับเลย ได้แล้วใบตอง สุดท้าย <laughs> นี่สิสุดท้ายป่ะ ได้ใบตองนี่แหละ 25 28 บาท ถ้าแม่นนั่น นั่นอยู่สวนเฮาก็มีอยู่ ที่คลิปก่อนๆ ที่ลงไว้นะ แต่หากบ่มีเวลาไปเอา สวนเฮาก็พอได้อยู่ งาม พอเล็มได้ ไป บาดนี้ เดินทางต่อไป โอ้ สวนอ้อย ป่ากล้วย ป่าอ้อย ว้าย เทคอนกรีตได้แล้วนี่ และแล้วเฮาก็ฮอดบ้านจนได้ <laughs> เบิดไปหลายเติบหลายแวะ เบิดไปหลายเติบหลายแวะ เฮ็ดหยังเนาะแม่ใหญ่
ข้าวกับดองปู กับป่นปูกับดองปู มา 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 มา
แซ่บบ่
แซ่บ แซ่บ
ฝนสิตกบ่ล่ะมื้อแลงนี่กะว่า
ตกกะย่าหัวมันตกมันยามมันแล้ว
<laughs>
มันก็แล้วจังนั้นก็มีดอก หัวดอกบ่พอ 2 เดือนดอกมันเบิด เจ้าก็ยังอยู่กันที่ไปโดนเนี่ย
เอาก็ไปคุยกับตุหะเนี่ย กับป้าแมวเพิ่นมีหมู หมูเพิ่นเอามามื้อนี้เพิ่นก็เลยเอามานำเพิ่นเลย
แต่ว่าอยู่ สงสัยแวะกันบ่แวะตุหะก็สิแม่นอยู่กองถ่าน
เออ ก็แวะตุหะ ไปกองถ่านก็บ่มีคนน่ะ ไปหาไอ้ ว่าสิไปอันนั้นไหม ว่าสิไปสวนจักหน่อย ไปเบิ่งอ้อยจักหน่อย โอ้ย ฝนตกแฮงกันอยู่นี่บ้านเฮาอีก
ตกแฮงอยู่กันเลย
โอ้ย น้ำเต็มท่งเต็มทางหนึ่ง เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับ มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ
กินข้าวกับป่นปู
มาพ้อพาข้าวพอดีเลย
ป่นปูแล้วก็จ้ำกระดองมัน
สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือนี่แหละ น้ำอ้อยคั้นสดของเราเอง <laughs> เดี๋ยวสิว่าเจ้าของบ่กิน เอาไปขายอย่างเดียว เจ้าของให้กินคือกันเด้อ เขาเรียกว่าอ้อยพันธุ์นี่บ่เป็นหยังกับโรคเบาหวาน เพราะว่าพ่อตู้ได้กินแต่โดนแล้วล่ะ บ่มีแล้ว ไปตรวจเบาหวานเนี่ยบ่เป็น มีคนบ่เป็นเองบ่ เลยยินเสียงอะไรกันเด้อพี่น้องเอ้ย เสียงรถ เสียงบึ้นบ้านบึ้นบ้านอยู่ มันอยู่ไกลทาง บ้านอยู่ติดถนนเลยอันนี้ ไปอยู่ประมาณสัก 100 เมตร ก็จะเห็นไฟแดงไง
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้พ่อตู้นิจเมืองบึงกาฬแหน่เด้อ ขอบคุณครับ